สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราช่องพายเป๊ปซี่ Family นะคะ นี่ก็เป็น อี พี ที่สอง นี่นะคะ
ควาญเสือขี่
หนุ่ม <laughs> ควาญเสือขี่พี่หนุ่มนะคะ นี่อาหารก็
เหลือแต่หญ้ากับอ้อย
ใช่เหลือแต่หญ้ากับอ้อยนะคะ เพราะว่า เอ้ย แต่ก็มีแตงกวาเหลือนิดหน่อยนะคะ
เดี๋ยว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 อ่ะเดี๋ยวคุณแม่จะ มอบซองให้ ควานช้างที่มาร่วมงานใน
ใช่
ของเรานะคะ
เป็นจดหมายรัก <laughs>
ใช่
นี่ น้องเล็กกับคำหมื่นก็ ติดกันนะ <laughs> ตัวติดกันเลย ข้างๆพัง น้องเล็กก็เป็นยอดทอง เอ้ย เป็นน้ำโชคก่อนแล้วก็ต่อด้วยยอดทองนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ แบตเตอรี่ต่ำ <laughs> ตอนนี้แบตเตอรี่ต่ำแล้ว ผมก็จะถ่ายเท่าที่ได้นะคะ นี่ แม่มอบซองจดหมายรักแล้ว นี่ นี่นะคะ แม่คุณแม่เขาก็จะทยอยให้ควานช้างแต่ละเชือกนะคะ
จะไปบวชนะครับ จะไปบวชนะครับ
จะไปรับจะไปรับแขกที่
นี่เขาก็จะไปวัดต่อนะคะนี่
ทองคำเห็นอยู่ในนั้น
ครับ อ๋ออยู่นั่นใช่ไหมครับได้ครับไปก่อนแล้วครับครับเดี๋ยวไปก่อน
มาแล้วบอก
ค่ะแค่ผ่านค่ะยังไม่ได้จอดเมื่อกี้มานี่ก่อน อ๋อเดี๋ยวตามไป ตามไปนู่นโมเมโมเมโมเม
โอ้มีค่ากระดมด้วยแม่
ครับสวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจครับ สวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจขอบคุณแล้วขอบคุณ
ถอยถอย
จังได้ก็จับมัด ถอยถอย ว่าจะต้องจับ จับเบิด ไปจับจะได้ไวหรือจะได้ง่ายกับพวกเออเปิดก่อนไม่ต้อง
นี่หนูก็กำลังปรับแสงอยู่นะ เพราะว่ามันมืด ก็คือมืดมาก
ขอบคุณค่าด้วยแล้วจ้าด้วย จ้าด้วย
นี่ มาแล้ว
เอาละเนาะ
วันนี้ก็ยัง
ไปเอาเดี๋ยว เฮ้ยบังบังแห้งมันไป
ยังไม่ถ่ายลง
แต่เล่นอยู่ค่ะเล่นปกติ
เอาบ่เป็นเอาบ่เป็นเอาบุญเลยเอาบุญเลย สั่งผมเก็บบ่เป็น โอ้ยสมองก็บอก
เก็บบ่เป็น เก็บเป็นอย่างเดียวค่ะของกิน
เร็วเร็ว
พวก
อืม
ผู้หนาที่แห้ง
มองมองหุ่นจริงๆ
ครับ
เดี๋ยวบอก
ยัง
เคี้ยวอยู่
กินอยู่นะคะไม่มีเสียง
ออกยังมาขึ้นมูนะพ่อ
ห้องเมื่อไหร่แป้งบอก
ตอนคืนเลยนะถ้าโอ้ย
ซื้อมา
มามามาสั่งที่ก็มีฮะ
มือรักมือนานจังเลยจะไปคุย
เยอะเก่งจังเลย
ไปจากไหน ก็แล้วเลยบ่ขา
นี่นะคะ ก็ใกล้หมดแล้ว
คุณแม่หมดแล้วลูกดูอ้อย
คนคุณไม่ใช่เอาเลยอ่ะ
คุณนะคะอ้อยตรงนู้นอ้อยเสริมยังอยู่นะคะ อาจจะไม่เห็นนะคะเพราะว่าหนูปรับแสงให้มันสว่าง
มาปูรอบก่อน
เออ แต่เย็นกันเรื่องไอ้น้อง เย็นเขาเย็นไม่ได้ใจครบเครื่อง ลาดเรา วัดไป ไอออนเข้าไปแล้วบอกวัดนะ
ไปแล้ว
ไปแล้วเขาไปไปตรงนี้
มันบ่ายสามแล้วเด็ก
บ่ายสามเด้เขานัดบ่ายสามอยู่
เยอะเลยหลายเชือกเลย
ไปน้องเขาอยู่บ่
พรุ่งนี้ก็ได้มั้ง
นี่นะคะ อันนี้แม่จะเอาไปให้พลายพลอยนะคะ เพราะพลายพลอยเจ้า ควานเล็กบอกว่าไม่ต้องกินเยอะ กิน ค่ะ
หนักมากเลยเนี่ย
ไปถือกับคุณแม่ไป
เขาจะไปวัดไหม
ห้อยคลั่งฮะ เดี๋ยวเราเอา เดี๋ยวกดให้แม่ก่อน
เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ให้พี่พลอยนะคะ
นี่นะคะ คุณแม่ก็เอากล้วยมาให้ พลายพลอยแล้วนะคะควานเล็กบอกว่า ไม่อยากให้นะคะ แต่ว่าก็ เห็นเพื่อนกินก็อยากกินค่ะ เดี๋ยว
จุ๊บมาแล้วสวัสดีหน่อย เอฟ ซี หน่อย เอฟ ซี สวยดูจุ๊บ จุ๊บสวย
โอ้เสียงดีด้วย นี่นะคะพลายพลอย
มันมีบอสตรงมันเฮ็ดได้สิ
ช้างโอ้ย ดูน้ำลึงเขาสิคะ หยดติ๋งๆเลยนะคะ ควานเล็กไม่อยากให้กินนะคะแต่ว่าเพื่อนๆได้กินก็ สงสารเขาค่ะ ก็เลยกินขอ กินตะกร้าหนึ่งก็แล้วกันเนาะวันนี้เนาะ อ้วนมากค่ะ นู่นนะคะ เข้าทำความสะอาดไม่ได้นะคะ เพราะ น้ำมันไหลแรงมากค่ะ เดี๋ยวเราไป ดูพี่เป๊ปซี่ต่อเลยนะคะ นี่นะคะเรามาดู เจ้าอ้วนอาเจ้าอ้วนผลักขึ้นได้ไหมไหนลองดูสิ หนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสาม นั่นนั่น นี่นะคะพังทองกวาวก็ จะกลับที่พักแล้วค่ะดูนะคะช้างทองกวาว อ้วนมากเลยค่ะกลับมาจากพัทยา อย่าลืมติดตามช่อง ช่องอะไรนะลุงลืมอีกแล้ว
ช่องทองกวาวช้างหันษาครับ
ทองกวาวช้างช้างหันษาด้วยนะคะ
ครับด้วย
ค่ะเออเสียงดีด้วยอ้วนจะมั่มเหมือนช้างท้องเลย นำโชค นำโชคมากับคุณแม่นะคะ น้องนำโชค คำหมื่นก็จะมากับทางน้องเล็กนะคะต้องผูกคอกันมาเพราะน้าแซมเป็นคนขี่คนเดียว หนึ่งคนเลี้ยงสองตัวนะคะนี่ ผูกกันไปผูกกันมา ก็ลูกน้อย น้องนำโชคค่ะ เจไพบูลย์ก็ไม่สนใจผู้บ่าวเลยนะคะกินแต่หญ้าเลยค่ะเหมือนพี่เป๊ปซี่เลย ว่ายังไงพี่เป๊ปซี่ หัวหายยังหนุน หัวเป็นแผลเลยถูยังเมายังมันค่ะ แตกเลยค่ะ เราก็ทายาให้แล้วนะคะ
สองปี สองกว่าแล้วเนี่ย
ตื่นได้อยู่เห็นมันแล่นไป
แรกฟังกูฟัง
โอ้ยมันโมเมนต์ของตายเนาะมันของตายงูโคธรรมดาแล้วเนาะ
นู่น น้องนำโชคเดินไปหาพี่เป๊ปซี่แล้วคงจะถามกันว่าไปไหนมาไปอยู่ไหน
แต่ไปไป
คิดถึง
ไอ้ห้อย ห้อยความหลอก
มาทักพี่เป๊ปซี่นะคะว่าพี่เป๊ปซี่หายไปไหน
เออห้อยกลาไป
เพราะว่าทุกครั้งก็จะอยู่ใกล้กันค่ะ
วางดี
เดินเที่ยวน้องนำโชคเดินเที่ยว
ไอ้ปลุยแล้วแต่ไอ้ปลุยอยู่มัน คนใช่หรือแหละห้อยได้
อุ้ย
ไอ้ปอบตับ วางในจุดตรงนั้น
หนึ่งสองสาม
นี่นะคะเจมาอยู่กลางเลยค่ะ
ถ้ามีแล้วเจียงนี้ไอ้ที่ยอดนั่นเนาะ
มาอยู่ใกล้พี่เป๊ปซี่กับพี่หนุ่ม
มีแล้วนะต้นน้อยๆครับนี่ ต่างโอ้เฮ็ดดูนี่
ของเชือกนี้จะเลือกใครนะคะ
โอ้ยเราอยู่จอนจอนกินไปจะวอก
อุ้ยสองเชือกนี้จะเลือกใครคุณแม่พูดผิดแล้วค่ะ
แหวนหรือ ตึกเลย
เจ๊จะเลือกใครนะคะนี่
อย่างเท่น่ะ
จะเลือกพี่หนุ่มดีหรือไม่เนาะหรือว่าจะเลือก พลายเป๊ปซี่ดีไหมเนาะโอ้ยผู้ชาย ชายเยอะค่ะ
อะไร
เออไงจู
ก็ศูนย์แปดเจ็ด เออ เปลี่ยนแล้ว
อ๋อ
โทรศัพท์ยูกับ iPad หนูอยู่บ้านไหม
คุณป้าเนื้อหอมค่ะ
หายไหม
แล้ววังว่าไงเราเฮาเนี่ยเนี่ยตกกันน่ะ
วางไว้อยู่ตรงนั้น
ฮะนับปลาเพื่อตก
อ๋ออันหนึ่งก็แฟนเก่า
ใจรอเลยจะเปิด
ไอ้รอเลยจังไอ้รอเลยเลยไงรอ
อีก หนึ่งก็แฟนใหม่โอ
บ้านหนูว่ายูออกไปอยู่ตรงเดิมดีกว่า
้ยจะเลือกใครดีเนาะ
น่ากลัว
ไอ้กันดาตัวให้อันง่ายสีนะไปก็โตนะไป
ดูอ่ะ
โอ้เอาหัวซบพี่เป๊ปซี่ด้วย
ตอนนั้นไปอะไรนะเมื่อกี้ตะกอนกันตะกอน เรียงเดียวนะไปท่องมาท่องนะไป
ใจรอเลยจน
แต่แต่แต่มะนะไปว่าที่อยากคัดคัด
ออกไปไหมอ่ะ ไปอยู่นู่น
อยากคัดมาที่ไหนลายนะไป
เวลาตอน
<laughs> คนถ่าย
เวลา นะไปเบียร์มัน
เวลากินเสร็จ
โอ้น้องน้ำโชคเดินกินเลยนะคะนี่เลือกเลยค่ะอยู่มาอยู่ข้างหน้า
เก้าเดือน เวลาก็ยังไหนลืออยู่ไหน เราอยู่ไหนเดี๋ยว
คุณป้ากับคุณ
เราวนตบไหนลือเลยเออ
แม่แล้ว
ยิงขัดกุฏิ
เป็น
มองตามมาเย็นที่ไปยิงขัดกุฏิ
เก้าเดือนละ
ภาพนี้น่าเก็บไว้มากค่ะ
ไอ้ บนเตียงอ่ะทำไมเนี่ย
อ้าวทางนี้ก็กิน
เต็ก
ทางโน้นก็รถติด
บ่เอา
อาจจะมาให้ได้
เด็กเด็กน้อยไม่รู้เรื่องไม่เอา
<laughs> เอาเอาหมูอ้วนไม่ขึ้นนะ
โอ้ให้หนึ่งตัวเราปล่อยโจจะตัวจวนเราอ่ะโกโก้ให้หนึ่งเฮ้ยกระตุก
ถึกน้องได้ละ
อ่า
ตัวจะรถจะเล่งดอก
สำหรับวันนี้คุณแม่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องพลายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ซาเล้ง ตอนวิทย์